สวัสดีเดือนแห่งความรักค่ะ วันนี้มากับเมนูน่ารักน่ารักหวานหวานเมนูนี้นะคะก็คือ Peanut Butter Banana English Muffins ค่ะ English Muffin ที่ชิงใช้นะคะเป็นของร้านกงเสมโฮมเมดนะคะ English Muffin ของที่นี่เป็นขนมปังสดใหม่โฮมเมด 100% ใช้ยีสต์ธรรมชาติและวัตถุดิบคุณภาพ ไม่ใส่สารกันเสียหรือสารเติมแต่งใดๆ Healthy มากๆเลยล่ะ อ๋อยีสต์ที่เขาใช้นะคะเป็นยีสต์ธรรมชาติจากข้าวนะคะ ซึ่งทำให้ขนมปังเนี่ยมีความหอมละมุนแล้วก็นุ่มหนึบด้วยค่ะ อร่อยมากๆเลย ใช้เนยแท้นมโคสดแท้ด้วยนะ ส่วนชิ้นนี้นะคะก็เป็น MilkyBread นะคะ เป็นขนมปังนมโคสดแท้ 100% ไม่ผสมนมผงนมข้นไม่แต่งสีไม่มีไส้ไม่มีครีม รสชาติเนี่ยนะคะของเขาเนี่ยจะออกไปทางความหวานจากธรรมชาติเลยนะคะ healthy ดีมากๆเลยล่ะ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้เมนู breakfast จากขนมปังสุขภาพ รสชาติไม่หวานนะคะ รสชาติกำลังดีละมุน เราจะใช้ความหวานจากธรรมชาติ พวกกล้วย พวกผลไม้แบบนี้เพิ่มเข้าไปค่ะ มะเขือเทศก็เป็นมะเขือเทศออร์แกนิก กล้วยก็เป็นกล้วยน้ำว้าจากสวนออร์แกนิกทั้งนั้นเลยนะคะ มาเติมพลังแห่งความรักด้วยขนมปังอร่อยๆกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย